แกงเหลืองนะคะ ใส่ ปลาแดงนะจ๊ะ ปลา อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ดองนะคะ แกงส้มใต้หรือว่าแกงเหลืองนั่นเองนะจ๊ะ ถุงละยี่สิบบาท ตลาดโชคอารี แยกดอนทรายนะคะ ร้านแกงแม่รัตนา ตลาดโชคอารี อยู่ท้ายตลาดเลย ติดกับร้านขายหอมกระเทียม ตรงข้ามร้านขายน้ำสมุนไพรเจมุก เดินไปให้สุดตลาดเลยนะคะ ร้านหัวมุมตรงสามแยก มีไข่เป็ดขายด้วย แล้วก็ปลาอินทรีชิ้นเล็กสิบบาท ยี่สิบบาทมีขาย ปลาส้มก็มีนะจ๊ะ ไข่ต้มพะโล้นะจ๊ะ เมนูประจำร้านเลยนะจ๊ะ มีเมนู ทุกวันเลย ต้มแซ่บเครื่องในหมูเปื่อยๆกันเลยจ้า เมนูประจำร้านนะจ๊ะ มีขายทุกวัน อุ่นร้อนๆเลย เมนูต้มจืดผักกาดดองมะระนะจ๊ะ อร่อยอร่อยยั่วๆกันนะจ๊ะ แม่รัตนาตลาดโชคอารีแยกดอนทราย ตรงข้ามร้านขายน้ำสมุนไพรเจ๊มุกนะคะ อยู่ตรงสามแยกเลยนะคะ หัวมุม อยู่ท้ายตลาดติดกับร้านขายหอมกระเทียมนะคะ ปลาส้มทอดทรงเครื่องก็มีขายนะจ๊ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่มีบริการ แพ็คขายเป็นชิ้นๆ เมนูยั่วๆอีกเมนูหนึ่ง หลนปลาอินทรี ที่ร้านมีปลาอินทรีชิ้นละสิบบาทยี่สิบบาทขายด้วยนะจ๊ะ ไข่เป็ด สิบฟองสี่สิบบาท